รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตเคยล้มไม่น้อย วันนี้ยืนขึ้นไม่ถอย คำพูดทำร้ายลอยคอจับมือกันไว้ดีที่สุด ทำดีโลกรู้ เปลี่ยนความมืดเป็นแสงสุข หยิบยื่นรักให้แก่ใจ ทุกคนร่วมไปด้วยกันดี อยู่แบบไม่เห็นแก่ตัว
สนับสนุนโดย พัดลมเพดานวอคต้า แรงปลอดภัยคุ้มค่า ชุดแต่งรถยนต์โมโอ ห้าง 2019 ซุปเปอร์มาร์เก็ต มีบริการยืมเงินก่อนซื้อของได้
ชนกูทำไมอ่ะ แต่ไม่ได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยราคา55 ล้าน Robux เลยนะเว้ย โอ้โห
ตังค์ก็ไม่มีจ่ายอ่ะเออตังค์ก็เหลือแค่นิดเดียว
ควาย
มะเร็ง
สามไปสมัครงานก่อนดีกว่า
ราคารักษาแม่ อืม โอ้ สระว่ายน้ำสวยมากเลยเนี่ยโอ้ยบ้านเราน่าจะมีมั่งนะเนี่ยโอ้ โอ้ยสวยมากเลยเอ้ย
นี่ มึงมาดูสระว่ายน้ำอะไรเนี่ยเนี่ยสระว่ายน้ำเดียวเนี่ยโอ้โหมึงแล้วไปเยอะ พามึงสองร้อย ไปดีกว่าเว้ย นี่คุณแม่วันนี้ผมมาทำงานเนี่ยโอ้โหบริษัทสวยมากเลยครับคุณแม่แล้วคุณแม่ดูสิครับเนี่ยโอ้โหบริษัทนี่กว้างขวางใหญ่มากครับตรงนั้นมีห้องครัวมีต้นคริสต์มาสสูงใหญ่ด้วยนะครับคุณแม่
จริงเหรอลูก โอ้ตั้งใจทำงานนะ
คุณแม่ ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง
ช่วงนี้ฉัน
หยิบของขโมยแม่งขโมยแม่งขโมยแบบไม่หมดเลยเฮ้ยเหรอขโมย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 เฮ้ยปิดเอาไว้เดี๋ยวเจ้านายมาเห็นไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
อ่ะพี่คะเลี้ยวซ้ายจอดตรงนี้ได้เลยนะคะ บัญชีเดิมนะพี่หนูโอนให้แล้วนะคะ180นะคะ เรียกพนักงานออกมาให้หมด ฉันรู้แล้วนะว่าใครแอบเข้าไปในห้องประธาน ใครขโมยสร้อยเพชรและของทุกอย่างของฉันไป
คือสม
เนี่ยคุณมานั่งตักขโมยเนี่ยมันนั่งตักขโมยไปผมเห็นกับตากับปู่กับย่าเลยน่ะเนี่ยผมนอนจำได้เลยน่ะว่าคุณมานั่งตักขโมย
คุณเห็นกับตาเลยใช่ไหม
ถ้าผมเห็นกับปู่กับย่าเลย
แล้วเขาจะขโมยไปได้ไงเนื่องจากเขาเป็นประธานบริษัทอ่ะ
ร้อน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ คือผมทดสอบคุณเนี่ย คุณเป็นพนักงานที่แย่มาก
แจ้งตำรวจเลยไหมคะท่านประธาน
ครับ แจ้งเลยครับ
จะแจ้งตำรวจเลย
อยู่แบบไม่เห็นแก่ตัว เรื่องดีๆมันต้องดีต่อ เพียงแค่รักกันที่ใจ โลกนี้จะดูสดใสขึ้นไป ทำดีโลกรู้ เปลี่ยนความมืดเป็นแสงสุข หยิบยื่นรักให้แก่ใจ ทุกคนร่วมไปด้วยกันดี